ค่ะสวัสดีค่ะแพทย์หญิงอภิสราธำรงวรางกูลนะคะรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุบลรัตน์นะคะก็พูดถึงเรื่อง จุดเด่นของอำเภอเรานะคะในประเด็นของผู้พิการนะคะเราก็ใช้จุดแข็งเรื่องของมาตราสามสิบห้าก็คือการจ้างงานผู้พิการนะคะโดยใช้มาตราเนี้ยค่ะมาจ้างงานผู้พิการเพื่อที่จะให้มาช่วยงานในหน่วยงานทั้งหน่วยงานของภาครัฐและก็เอกชนนะคะสำหรับหน่วยงานที่เป็นภาคเอกชนแล้วเขาไม่จ้างงานผู้พิการเข้ามาทำงานในหน่วยงานของเขาก็สามารถจ้างแล้วส่งมาทำงานในหน่วยงานของรัฐก็ได้นะคะอย่างเช่นของโรงพยาบาลเราและในเครือข่ายรพสตทั้งแปดแห่งนะคะก็ มีผู้พิการในเครือข่ายที่ถูกจ้างด้วยมาตราสามสิบห้ารวมทั้งหมดสามสิบคนนะคะซึ่งผู้พิการทั้งสามสิบคนนี้ก็มาช่วยในประเด็นต่างๆนะคะโดยเฉพาะการลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายรับของโรงพยาบาลด้วยนะคะทำอาจจะมาทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะก็อย่างเช่นช่วยทำเอกสารนะคะหรือว่าช่วยในเรื่องของการปลูกผักปลอดสารพิษนะคะซึ่งประเด็นนี้ก็จะเชื่อมโยงไปถึงช่วงโควิดนะคะที่เรามีการดำเนินงานเรื่องของฟู้ดแบงค์นะคะโดยมีการปลูกผักปลอดสารพิษสารเคมีค่ะจากคนพิการนะคะเข้ามา เพื่อเป็นแหล่งเลี้ยง เจ้าหน้าที่และคนไข้ในโรงพยาบาลอุบลรัตน์ด้วยนะคะซึ่งปัจจุบันโรงพยาบาลอุบลรัตน์ก็ ใช้ผักปลอดสารพิษซึ่งปลูกโดยผู้พิการมากถึงร้อยละเก้าสิบนะคะซึ่งก็จะดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะคะและมีการพัฒนาในเรื่องขององค์ความรู้แล้วก็การดู จากดูตัวอย่างเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆนะคะของปราชญ์ชาวบ้านในอำเภอของเราด้วยนะคะ เพิ่มรายรับนะคะเพิ่มรายรับในที่นี้ก็คือผู้พิการบางคนจะมีความสามารถเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์หรือการคีย์ข้อมูลนะคะก็สามารถมาช่วย ทำความสมบูรณ์ของเวชระเบียนได้เพิ่มขึ้นนะคะอีกอีกอันนึงก็คือสามารถช่วย นำ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแล้วก็ผลผลิตที่เกิดขึ้นจากการทำการเกษตรเนาะไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าเป็นไม้ยืนต้นต่างๆนะคะมา ใช้ตรงนี้เพื่อเป็นรายได้ของเขาเองแล้วก็เข้ากองทุนรวมด้วยนะคะ คนพิการที่อำเภออุบลรัตน์นะคะ นอกจากเขาจะทำการเกษตรเนาะแล้วได้ผลผลิตทางการเกษตรออกมาแล้ว ตรงนี้เขาก็จะมีส่วนของคนที่รับผลผลิตเนี้ยเข้ามา ที่โรงพยาบาลอุบลรัตน์นะคะ ก็จะมีลักษณะของฟู้ดช็อปนะคะเกิดขึ้นนะก็เป็น ขายผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารเคมีแน่นอนให้ให้ทั้งโรงพยาบาลเองแล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในอำเภอนะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มของคนที่ต้องการมาซื้อโดยตรงนะคะทำให้เกิดต่อเนื่องกลายเป็นลักษณะของฟู้ดแบงค์ในอำเภออุบลรัตน์นะคะ
อำเภออุบลรัตน์มีศูนย์เรียนรู้ของคนพิการที่เป็นต้นแบบสองแห่ง แห่งแรก ศูนย์เรียนรู้ของพี่ปุ๊ม้าเหล็กที่ขาขาดทั้งสองข้าง แต่สามารถช่วยตนเองและฟื้นฟูผู้อื่นได้ ศูนย์ที่สอง ศูนย์ล้อไม้ ซึ่งเป็น ศูนย์ที่ผู้พิการไขสันหลัง แล้วก็นั่งวีลแชร์ทั้ง สิบหก คนรวมกลุ่มกันทำเป็นธุรกิจเพื่อสังคม ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ทุกชนิดขายและงานฝีมืออื่นๆ
การพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ในทุกๆด้านหนึ่งมีอาชีพ นะครับต้องมีอาชีพด้วยไม่ใช่สุขภาพดีแล้วไม่มีอาชีพ อันนี้ก็ไม่ใช่พชอถือเป็นพชอที่ที่ไม่ไม่สมบูรณ์แบบ มีอาชีพ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับแม้แต่เรื่องของของฟู้ดแบงค์นะครับธนาคารอาหาร อันนี้ใบของท่านผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่นเนี่ย นี่ก็เป็นถือว่าเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตเช่นเดียวกัน
ปัญหาของพื้นที่อุบลรัตน์ หนึ่ง คนยังมีความยากจน มีหนี้สินมาก สอง มีการอพยพแรงงาน สาม ครอบครัวไม่อบอุ่น สี่ ชุมชนไม่เข้มแข็ง ห้า สิ่งแวดล้อมแย่ลง เช่น ดินเลว น้ำแล้ง ป่าไม้ลดลง และใช้สารเคมีมากในการเกษตร หก คนเจ็บป่วยด้วยโรคป้องกันได้
อำเภออุบลรัตน์ก็ใช้ยุทธศาสตร์ห้าสอในการ พัฒนาขับเคลื่อนพชอ ขออนุญาตนะครับสอที่หนึ่งนะครับก็คือสังคมดีนะครับคนอุบลรัตน์ไม่ทอดทิ้งกันนะครับก็กรณีมีผู้เจ็บป่วยนะครับอย่างโรงพยาบาลอุบลรัตน์เนี่ยเราก็จะมี ห้องพิเศษนะครับที่ตึกสงฆ์วัชรรัตน์ นอกจากห้องพิเศษแล้วถ้าถ้าแม้แต่ห้องธรรมดาเองเนี่ยเราก็มีการดูแลผู้ป่วยอย่างดีนะครับนอกจากนี้ยังมีการดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับรวมถึงผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส เราจะเดินทางไป เยี่ยมถึงบ้านของเขาเลยนะครับส่วนสอที่สองนะครับ สิ่งแวดล้อมดี อาหารปลอดสารพิษนะครับมี มีการปลูกต้นไม้ยืนต้นมีการจัดการขยะ ต้นทางนะครับมีการแยกขยะในทุกๆพื้นที่ในของอำเภออุบลรัตน์นะครับสำหรับสอที่สามก็คือ สุขภาพดี นะครับก็คือถ้ามีสุขภาพดีไว้แล้วเนี่ย สร้างสุขภาพที่ดีแล้วไม่ต้องซ่อมสุขภาพในภายหลังอันนี้คือหัวใจที่ทางโรงพยาบาลอุบลรัตน์และก็สาธารณสุขอำเภออุบลรัตน์ตั้งไว้ในเรื่องของสอที่สามนะครับ ส่วนสอที่สี่นะครับเป็นเรื่องของ สัมมาอาชีพดีนะครับมีเศรษฐกิจดีบนวิถีพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ปลดหนี้มีเงินออมอันนี้คือ คำง่ายๆที่เราจะนำสู่เป้าหมายเพื่อให้คุณภาพชีวิตในเรื่องของเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนดีขึ้นนะครับแล้วก็สอที่ห้าสมองดีนะครับมีปราชญ์ชาวบ้านสามารถแก้ปัญหาของ ตนเองและของส่วนรวมได้นะครับมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับหลักทั้งห้าสอตรงนี้เป็นหัวใจนะครับในการขับเคลื่อนของการพัฒนาคุณภาพชีวิต ในระดับอำเภออุบลรัตน์ครับ
ผลลัพธ์การดำเนินงาน หนึ่ง คนอุบลรัตน์มีอยู่มีกิน ลดรายจ่ายในครัวเรือน หนี้สินลดลง รายได้เพิ่มขึ้น เงินออมเพิ่มขึ้น สอง มีแรงงานคืนถิ่นกลับมาอยู่บ้าน สามารถทำงานที่บ้านเกิดได้ สาม ชุมชนมีความเข้มแข็ง พึ่งพากันเอง พึ่งพาตนเองได้ อย่างยั่งยืน สี่ สิ่งแวดล้อมดีขึ้น ดินดี มีน้ำพอเพียง ป่าไม้เพิ่มขึ้น ลดการใช้สารเคมีมากในการเกษตร และ มีการจัดการขยะที่ดี ห้า ผู้คนในอุบลรัตน์สนใจในการสร้างสุขภาพให้ดีไว้ก่อน ไม่ต้องมาซ่อมทีหลัง นี่คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภออุบลรัตน์เพื่อสร้างอุบลรัตน์ให้น่าอยู่ที่สุดในโลก